ลูกนะพ่อไม่ได้แกล้งนะน้ำลายหยดติ้งเลยครับทุกคนโอ้น่าสงสารรอกันลูก น้ำลายหยดติ้งนะครับเห็นไหมครับ ดิ้งที่สอง นี่นะครับแซลมอนแม่ซื้อมาให้ ก็มีสุดหล่อนั่งรอน้ำลายยืดอยู่ลูกมันร้อน หล่อไหมครับนี่ขนาดกินยังหล่อเลย ลูกใครเนี่ยนี่นะครับยังเป่าแอร์อยู่นะครับ ลูกใครเนาะ ทำไมมันหล่อจัง กินยังหล่อเลยครับ ไอพ่อน้ำลายผมหยดแล้วครับซูมไปใกล้ปิ้ง ที่นิ่งนี่ไม่ใช่อะไรนะครับรออยู่นี่นะครับนี่ รอก่อนนะลูกนะ มันยังร้อนอยู่จริงๆลูกนะพ่อไม่ได้แกล้งนะน้ำลายหยดติ้งเลยครับทุกคนโอ้น่าสงสารรอกันลูก น้ำลายหยดติ้งนะครับเห็นไหมครับ ดิ้งที่สอง ดิ้งที่สาม รอแป๊บนึงลูกมันร้อนจริงๆพ่อไม่ได้แกล้งสี่รอก่อนนะครับ เดี๋ยวเย็นปุ๊บพ่อให้กินเลย รอจ้า อ่ะพ่อให้ ได้แล้ว อันนี้เย็นแล้วนะครับเดี๋ยวให้น้อง ปกติแม่เขาจะกิ่วให้อันนี้พามาเที่ยวนะครับ เลยมีของรางวัลให้คนเก่งโอ้โหโอ้โห ไมกี้5 วิ แบบ งำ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  งำงำงำอร่อยครับพ่ออร่อยไหมลูก อร่อยจริงๆอือหืออือหืออือหือ หมดแววครับนี่โบเบ โอ้โอ้โหหมดแล้วลูกเนี่ยหมดแล้ว โอเคครับหมดแล้วลูก หมดแล้วก็ต้องเช็ดปากให้ลูกเช็ดปากก่อนครับ โอเค